ตอนที่ สิบสอง ความลับของเธอ หนึ่งเดือนต่อมา เสียงฝนโปรยเบาๆในเช้าวันหยุด ปกคลุมคฤหาสน์ศิรเมธากุล ด้วยบรรยากาศเย็นชื้น และเงียบสงบ สายฝนบางๆ พัดกลิ่นดินสดชื่น ลอดเข้ามาทางประตูกระจกบานเลื่อนที่เปิดแง้มไว้ ดอกแก้วนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ในห้องกระจก มองสายฝนที่ไหลริน ราวกับปล่อยใจให้ล่องลอยไปไกลแสนไกล นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ที่บ้านหลังนี้เงียบพอให้ได้ยินแม้แต่เสียงหยดน้ำ หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายครั้งนั้นจบลง ทั้งอลงกรณ์และพีรยา ก็หายเงียบไปจากชีวิตเธอกับพคิน ไม่มีการปรากฏตัว ไม่มีข้อความ ไม่มีแม้แต่เงาให้เห็น อลงกรณ์ถูกควบคุมความประพฤติอย่างเข้มงวดโดยปลัดทวีศักดิ์ผู้เป็นพ่อ เพราะใกล้ฤดูการเลือกตั้งใหม่ ชื่อเสียงของครอบครัวกลายเป็นเดิมพันสำคัญ
ส่วนพีรยา ข่าวลือล่าสุดบอกว่า เธอไปอยู่กับมาเฟียชาวอิตาลีวัยเกือบเจ็ดสิบปี ชายที่ร่ำรวย แต่ต้องการใครสักคนมาดูแลในบั้นปลายชีวิต เธอจึงย้ายไปอยู่ที่อิตาลีกับเขาอย่างเต็มใจ เพราะคิดว่าจะได้เสวยสุขบุญกองเงินกองทองตลอดชีวิต แต่ในความเป็นจริง ช่วงแรกมีข่าวว่าเธอถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือเธอได้ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้ยินข่าวของเธออีกเลย ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไร จะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ดอกแก้วไม่ได้รู้สึกยินดีหรือสะใจ แค่รู้สึกว่าทุกอย่างจบลงแล้ว และเมื่อความวุ่นวายทั้งหลายผ่านไป เธอก็เริ่มมีเวลานั่งทบทวนเรื่องของตัวเอง ในบรรยากาศเงียบสงบของสายฝน เธอเอนกายพิงพนักโซฟา หลับตาลงช้าๆ เรื่องราวหนึ่งค่อยๆผุดขึ้นในความคิด ความทรงจำบางอย่างที่เธอไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แม้แต่กับพคิน
ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ดอกแก้วไม่ใช่แค่แม่ค้าดอกไม้ข้างทาง พ่อของเธอคืออดีตนักธุรกิจส่งออกไม้ดอกไม้ประดับรายใหญ่ของจังหวัด หลังจากแม่จากไปตอนเธอยังเด็ก พ่อก็ทุ่มเทให้กับกิจการสวนมากเกินไป จนสุดท้ายสุขภาพย่ำแย่ลงเรื่อยๆ จนเสียชีวิต ดอกแก้วเติบโตมากับดินและปุ๋ย เรียนรู้ธุรกิจจากภาคสนามตั้งแต่ยังไม่จบมัธยม แต่หลังจากพ่อเสียชีวิต เธอกลับปฏิเสธที่จะสืบทอดกิจการต่อ เธอเลือกออกมาอยู่กับยายในบ้านสวนเล็กๆ ขายดอกไม้ริมทาง ไม่ต้องมีตำแหน่ง ไม่ต้องมีเกียรติยศ และไม่ต้องมีใครรู้จัก คุณคินครับ เสียงจากคนสนิทของพระคินดังขึ้นจากหน้าประตูห้องทำงาน มีอะไร ผมตรวจสอบประวัติภรรยาคุณตามที่คุณสั่งแล้วครับ พระคินเงยหน้าขึ้นจากแฟ้มงานทันที แล้วได้เรื่องว่ายังไงบ้าง นี่ครับ ชายคนนั้นส่งแฟ้มเอกสารให้ จริงๆ แล้วคุณดอกแก้วเป็นทายาทของนักธุรกิจส่งออกไม้ดอกไม้ประดับรายใหญ่ของจังหวัดครับ แต่เธอเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่หมดหลังพ่อเสียภคินขมวดคิ้ว เธอซ่อนตัวตนไว้ทำไม เขาพลิกแฟ้มไปมา แล้วหยุดที่หน้ารูปถ่ายของเด็กสาววัยรุ่นผมยาว สวมชุดนักเรียนม.ปลาย ยิ้มสดใสท่ามกลางดอกไม้
เย็นวันนั้น ดอกแก้วกำลังจัดมุมแจกันใหม่ในห้องรับแขก ทันใดนั้น ประตูเปิดออกช้าๆ พร้อมร่างของพคินที่ก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง เราคุยกันหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ เธอวางดอกไม้ลงแล้วมานั่งข้างๆ เขาบนโซฟาภคินหยิบแฟ้มเอกสารในมือขึ้นมาวางตรงหน้า ฉันรู้เรื่องของเธอแล้ว ดอกแก้วเงียบทำไมต้องปิดบัง เพราะฉันไม่อยากให้ใครจำฉันในแบบนั้น น้ำเสียงเธอราบเรียบ เธอกลัวอะไร กลัวว่าคนจะเข้าหาฉันเพราะชื่อเสียงและผลประโยชน์ภคินมองเธอเนินนาน แล้วกับฉันล่ะ คุณ คุณไม่ได้สนใจชื่อเสียงของฉันอยู่แล้วนี่คะ เธอยิ้มบางๆ ตอนที่คุณเมาแล้วขอฉันแต่งงาน คุณยังไม่รู้ว่าฉันเป็นใครด้วยซ้ำ คุณผิดหวังในตัวฉันเหรอคะ เขาส่ายหน้า ไม่หรอก แค่สงสัยว่าเธอคิดอะไร ดอกแก้วเงยหน้ามองเขา ดวงตาเธอคลอด้วยหยดน้ำใสๆ ฉันแค่กลัว เธอสารภาพเสียงเวา กลัวว่าคุณจะคิดว่าฉันมีแผนการ กลัวว่าคุณจะไม่มองฉันในแบบที่ฉันเป็นจริงๆภคินเอื้อมมือไปแตะหลังมือเธอเบาๆ ต่อให้เธอเป็นใครก็ตาม ฉันก็ยังอยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้ ดอกแก้วนิ่งไป แล้วค่อยๆยิ้มออกมา
คืนนั้นหลังทานข้าวเย็นด้วยกัน เธอชวนเขาไปเดินเล่นรอบสวนข้างคฤหาสน์ ฉันรู้สึกเบาสบายแปลกๆนะคะ ที่ไม่ต้องเก็บอะไรไว้อีกต่อไป เธอควรได้เป็นตัวเองแบบเต็มที่มาตั้งนานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตัวตนแบบนี้มันจะอยู่ในโลกของคุณได้หรือเปล่า แล้วใครบอกว่า โลกของฉันต้องเป็นแบบเดิมตลอดไปล่ะ ดอกแก้วหัวเราะเบาๆ คำพูดวันนี้ของคุณหวานผิดปกตินะคะ ฉันไม่หวานกับใครง่ายๆหรอก แต่คุณหวานกับฉันแล้วล่ะ พคินยกคิ้ว งั้นก็รับไปเต็มๆเลยแล้วกัน เขาหยุดเดิน หันมามองเธอ สายตานิ่ง ลึก และซื่อตรงกว่าที่เคย ดอกแก้ว คะ ฉันอยากรู้จักเธอในทุกมุมที่เธอเป็น ถ้าเธอยอมให้ฉันอยู่ในชีวิตจริงของเธอ ไม่ใช่แค่ในฐานะสามีจำเป็น ฉันจะดีใจมาก เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ถ้าคุณกล้าเปิดใจ ฉันก็กล้าให้คุณเข้ามาเหมือนกันค่ะ สายลมยามค่ำคืนพัดผ่าน กลิ่นมะลิในอากาศเจือจาง แต่กลิ่นความรู้สึกของทั้งคู่กลับชัดเจนมากขึ้นทุกขณะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับตอนล่าสุด ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบ้านนิยายฟังเพลินเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะมาอีกเพียบ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่บ้านนิยายฟังเพลิน ฟังแล้วเพลินแน่นอน